สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์พื้นที่แห่งความรักและการเติบโต วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นั่นก็คือ การรักคนที่ดีคือการบอกรักตัวเองที่ดีที่สุด หลายครั้งเราให้ความสำคัญกับการมอบความรักให้กับคนรอบข้าง จนบางครั้งเรากลับลืมมองมาดูตัวเองว่าเราดูแลหัวใจตัวเองดีพอหรือยัง วันนี้ขอชวนทุกคนมาทบทวนความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือความสัมพันธ์กับตัวเองค่ะ การเข้าใจความรักตัวเอง การรักตัวเองไม่ใช่เรื่องเห็นแก่ตัว แต่มันคือการยอมรับตัวตนของเรา ไม่ว่าจะเป็นข้อดี ข้อเสีย ความผิดพลาด หรือความสำเร็จ การที่เราดูแลจิตใจและร่างกายตัวเองให้ดี จะช่วยให้เรามีพื้นที่ในการมอบความรักที่ดีให้กับคนอื่น ลองถามตัวเองง่ายๆ ว่าวันนี้เราได้ทำอะไรให้ตัวเองมีความสุขหรือยัง บางครั้งการได้พักผ่อน อ่านหนังสือ หรืออยู่กับตัวเองสักนิด ก็คือการบอกรักตัวเองในรูปแบบหนึ่ง ความรักที่ดีเริ่มจากภายใน เมื่อเรารักตัวเองอย่างถูกต้อง เราจะถูกดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามาเอง เพราะความรักที่มีคุณค่า เริ่มจากการที่เรารู้ว่าตัวเราเองก็มีคุณค่า ความสุขที่เกิดขึ้นภายในนั้นยั่งยืน และมันจะทำให้ความรักที่เรามอบให้คนอื่น เป็นความรักที่จริงใจและปราศจากความหวัง วิธีฝึกรักตัวเองง่ายๆ หนึ่ง พูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจ แทนที่จะตำหนิตัวเอง ลองให้กำลังใจตัวเองบ้าง สอง ดูแลสุขภาพกายและใจ ออกกำลังกาย กินอาหารดีๆ และพักผ่อนให้เพียงพอ สาม ให้เวลากับตัวเอง ทำสิ่งที่ชอบ ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน สี่ เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ การรักตัวเองคือการเคารพในขอบเขตของเรา เราจะยกตัวอย่างบทความในหนังสือเรื่อง ขอบคุณทุกความสัมพันธ์ที่ทำให้เราเติบโต นามปากกาคิดมาก พูดถึงว่าการรักคนที่ดีคือการบอกกับตัวเองว่าเรามีค่าเกินกว่าที่จะยอมให้ตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ที่ทำร้ายจิตใจ คือการยืนยันว่าตัวเราสมควรได้รับความสุขที่แท้จริง เป็นการแสดงความรักต่อตัวเองที่ดีในรูปแบบที่ชัดเจนที่สุด สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนจำไว้ว่า การรักคนที่ดีเริ่มจากการรักตัวเองให้ได้ก่อน เพราะเมื่อเรารักตัวเองเป็น เราจะมอบความรักที่ดีที่สุดให้คนรอบข้างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ขอบคุณที่รับฟังพอดแคสต์วันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกคนมีวันที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความรักจากตัวเองกันนะคะ